อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสบุกนะครับนำม้ามาไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือไปที่ก2นำม้ามารุกครับหลบขุนลงมาที่ตางอ8ได้กินเบี้ยรุก สู้นำขุนขึ้นงอ7ใช้ม้ากินเม็ดครับ สู้นำโคนขึ้นไปฉอ7ส่งเบี้ยขึ้นมางอ5ถอยขุนลงมา จิบหงายเบี้ยไล่โคน ใช้โคนกินเบี้ยหงายครับ ถอยม้ามากินโคนรุก นำขุนขึ้น นำม้ามารุก สู้หลบขุนมาที่ตาจอ8หงายเบี้ยไล่ม้า คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปคอ6อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่จอ6ฝ่ายคู่ต่อสู้เริ่มไม่มีตัวเดินแล้วนะครับผมตัดสินใจเดินม้ามาตานี้นะครับ เท่ากับเดินพลาดนะครับเสียม้าฟรี คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาตรงๆครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตาคอ8จะมารุกจนนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาจอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกจนครับผม